สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว เพิ่งเลิกงานมาเหมือนเดิม วันนี้ แม่ครัวหมาไม่แดกทำอะไรให้แดกมาดูกัน ดูสินี่อันนี้ นี่กระดูก ต้มแซ่บดูสีสันเป็นไง มีเครื่องพร้อม สีสัน ต้มยำกระดูกหมู กระดูกหมูไม่ใช่กระดูกหมานะกระดูกหมูรสเดี๋ยวชิมชิมชิมยังไม่กินกระดูกหรอก กินน้ำก่อน โอ้โหอย่างแซ่บอย่างแซ่บนี่ มีนี่ด้วยนะ อะไรวะ เต้าเจี้ยวหลน เต้าเจี้ยวหลนแม่ครัวแดกไปแดกครึ่งหนึ่งแล้วกินไปครึ่งแล้วลองชิมดู มีผักถั่วพูนี่นี่มียื่นหัวเข้ามาด้วย นี่ น้องสมศรีน้องสมศรีจะกิน น้องทองสมศรีจะกินอะไรลูกอ่ะ อยากกินผักกินเปล่า ไม่หรอกต้อง จะกินปลานี่แหละปลามีหน่อยแต่ว่า ก็บอกแล้วอ่ะแบบบ้านผมอ่ะ <laughs> ไม่ลุ่มล่าม แหม มือข้างเดียวก็ไม่ถนัด อย่างเด็ด ไม่ต้องเห็นหน้ากันสักหน่อยแล้วกันนะสักวัน ไม่เห็นหน้ากันสักพัก ห่างๆกันบ้างก็ดีแต่ดูนี่สิ ขาดไม่ได้ตอนนี้ แล้วก็ จูบ ครัวหมาไม่แดกยามค่ำคืนอีกแล้วครับท่านต้มแซ่บกระดูกหมูกับ เต้าเจี้ยวหลน แล้วก็ มีปลา นิดหน่อยนึงครึ่งตัว ดู เบื้องหลังกองถ่ายผมข้างกองนี่ไม่ใช่เบื้องหลังนี่ข้างกองถ่าย เห็นพ่อถือปลาเนี่ยมองพ่อผมพ่อกินปลามองพ่อเดี๋ยวพ่อให้ลูกเดี๋ยวพ่อให้ใจเย็นๆพ่อกินข้าวก่อน เป็นไง บอกแล้ว ขนาดปลาอยู่ใกล้ๆมันนี่มีกองตัวนี้อีกตัวนี่จิ้งหรีดจิ้งหรีดดูนี่นี่โกโก้โกโก้มึงมองอะไร โกโก้ เด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด <laughs> ปุกกี้ แอบนี่ตัวแสบนี่ตัวแสบของพ่อเนี่ย มาครับมื้อเย็นครับมื้อเย็นนี่ต้มแซ่บแหมจะไม่กินกระดูกให้ดูเลย ต้มยำก็ต้มกระดูกแหมไม่เห็นกระดูกได้ไงอ้าวแวบ ต้มยำกระดูกแล้วแต่กระดูก